ใครเห็นก็ต้องยิ้มตามนะคะ กับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นแนวอบอุ่นน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ ของสองนักแสดงสาวแอปเปิลลาภิสราและมิ้มปัณฑิตาค่ะ เดินหน้าเสิร์ฟคอนเทนต์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้แฟนๆ บ้านดิน หรือว่าด้อมของทั้งคู่ จากโปรเจกต์ Four Elements บ้านวาทินวณิชค่ะ แนว Girl Love ที่นอกจากจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นอกจอแล้ว ยังเป็นการพิสูจน์เคมีนะคะว่าได้หรือไม่ค่ะ ในการประกบคู่กันครั้งแรก ด้านมิ้มนะคะ ซึ่งประเดิมงานแสดงเป็นเรื่องแรกเผยว่าช่วงแรกของการทำงานค่ะ ต้องใช้เวลาปรับจูนพอสมควรเลยค่ะ ด้วยอายุที่ห่างกันถึง หก ปี จึงต้องละลายพฤติกรรมกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ สนิทกันมากขึ้นค่ะ จนปัจจุบันสามารถชวนกันไปดูคอนเสิร์ตหลายงานได้และอย่างวง ทไวส์ นะคะ และไม่ว่าจะโพสต์หรือว่าขยับตัวทำคอนเทนต์เมื่อไหร่ จะมี inter fan ค่ะเข้ามาคอมเมนต์ล้นหลามเลยค่ะ โดยเฉพาะจากฟิลิปปินส์สเปน แล้วก็เวียดนามค่ะ อินจริงหรือว่าจิ้นขนาดไหนคุณผู้ชมตัดสินเอาเองนะคะ งานแฟนมิทติ้งอ่ะเขาเปิดบ้านก่อนลงจอแก้วนะคะ ปลายเดือนนี้ค่ะ ซึ่งเสิร์ฟความหวานแบบไม่แพ้คู่อื่นในจักรวาลเดียวกัน เช่นคู่ของอิงฟ้าชาลอตที่แม้จะผ่านงานแสดง จี แอล มาแล้วหลายเรื่อง แต่เมื่อมาร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ ที่พล็อตเรื่องเนี่ยมาจากนวนิยาย Four Elements บ้านวาทินวณิชก็ต้องใส่เต็มนะคะ ให้สามารถตกแฟนๆให้ได้อยู่หมัด และเพื่อขยายฐานผู้ชมไปยังกลุ่มใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เพราะฉะนั้น mood แต่ละ mood ก็คือเราทำแล้วเราดีไซน์ตัวละครออกมาให้ไม่ซ้ำกันแน่นอน ก็คาดหวังว่าอยากจะให้อันดับแรกเลยคือแฟนๆนิยายได้รับชมว่าเราก็พยายามทำออกมาให้ตรงปกกับนิยายให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็รวมถึงเนื้อเรื่องแล้วก็เซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รับชมกัน คือเราไม่อยากจะตีตลาดแค่กลุ่มนี้อย่างเดียว เราอยากตีตลาดให้ทุกเพศทุกวัยสามารถแบบดูได้แล้วเขาก็เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับเรื่องของความรักที่เป็นแบบหญิงหญิงที่เรานำออกมานำเสนอผ่านเป็นทางซีรีส์ที่จะได้รับชมกัน
เรา เราพยายามแบบใส่ความเป็นตัวเองลงในทุกๆคอนเทนต์ซึ่งแบบแฟนๆอินเตอร์หรือว่าแฟนๆในไทยใน TikTok อ่ะเขาจะชอบพวกเรามากเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะติงตองค่ะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าแบบว่าดูใน TikTok เนี้ยค่ะก็จะจะเห็นคอนเทนต์ของเราที่ที่จะมีความแบบสุดท้ายจะมีฉีกมีแบบแหวกจากคอนเทนต์ปกติทั่วไปของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ inter fan จะชอบมากถ้าเกิดไปดูคอมเมนต์จะคือเป็นภาษาต่างประเทศซะเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคนไทยก็จะแซวแบบว่าแอบแบบไม่กล้าแซวเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ inter fan จะแบบโอ้ ชอบมากอะไรแบบนี้
มันเป็นความรักที่ละมุนมันมีความรักที่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งมันยังมีตลาดที่กว้างและมันไปต่อได้ มันไม่ได้ไม่ไม่ได้จำกัดขอบเขตของความรัก มันมีความรักหลากหลายรูปแบบฉะนั้นน่ะติ๊กเลยมีความรู้สึกว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย เหตุการณ์ที่มันมันมันยังนำพาตลาด จี แอล อะไปได้เรื่อยๆมันจะ
<laughs> แอปเปิ้ลมิ้มนี่เขาออกแนวขายขำนะคะไปพร้อมกับการขายสวยค่ะ นอกจากงานแฟนมิทติ้งในไทยรอบนี้ สิ่งหนึ่งที่เหล่านักแสดงสาวต่างคาดหวัง คือหลังจากผลงานลงจอค่ะ การได้พาผลงานและก็แฟนมิทติ้งไปพบกับอินเตอร์แฟนในต่างประเทศแบบแพ็คใหญ่ในอนาคต เพื่อย้ำให้เห็นว่ากระแส GL ยูริไทยกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังบนเวทีสากลค่ะ